แล้วก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการ HeRCuRiZ TV นะครับอยู่กับผม HeRCuRiZ ครับ ก็วันนี้ครับผมก็จะมาตีบวกอีกเช่นเคยนะครับ เป็นกลางบวก5อีกแล้วครับ บวก5ออสการ์2014นะครับ เนี่ยครับ หลังจากครั้งที่แล้วที่ผมตีเดบยอ2010บวก5ติดไปนะครับ ครั้งนี้ผมก็จะมาบวกอีกครับ บวกนี่ครับ ออสการ์ครับ5 งาม 3ครับ ใช้สูตรเดิมครับ เป็นโกชง7ที ครั้งที่6กดค้างไว้ ไปเลยครับ นี่ ไป ออสการ์หนึ่งทำไมมันแหลก2 3 4 5 6กดค้างไว้ครับ7ออสการ์ติดไหมออสการ์ติดไหม ออสการ์ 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 โอ้ย ไม่ติดนะครับก็ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ